คือมีการเสียชีวิตของผู้หญิงไทยอายุ ยี่สิบหก ปีฮะ ตามข่าวบอกว่าตกลงมาจากชั้น สาม ของอาคารแอร์วูดในเมืองปอยเปตของประเทศกัมพูชา นะฮะ ก็ เหตุการณ์เนี่ยเช้าวันนี้โดยมีพยานในที่เกิดเหตุบอกว่าได้ยินเสียงดังโครมจากนั้นเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนอนอยู่บนพื้นหายใจรวยริน สภาพคล้ายกับถูกปลดซิปกางเกงนะฮะ ตำรวจแพทย์เดินทางเข้าตรวจสอบสภาพศพแล้วก็ปิดล้อมพื้นที่ ต่อมาทราบว่าผู้เสียชีวิตนั้นเป็นสาวไทยชื่อว่านางสาวใบหม่อนอายุ ยี่สิบหก ปีเป็นคนขอนแก่นนะครับ นี่นะครับ ทีนี้เนี่ยคุณเบิร์ตที่เป็นตัวแทนศูนย์ประสานงานช่วยเหลือคนไทยในต่างแดนเนี่ย
ครับ
บอกนะครับบอกว่าตัวเขาเนี่ยได้รับข้อมูลมานะฮะแต่ว่าเป็นข้อมูลในด้านที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม
ประมาณว่าข้อมูลที่ได้รับเนี่ยอ้างว่าผู้ตายเนี่ย
ครับ
เมายาแล้วก็กระโดดตึก
อืม
นะฮะ เพราะอยากจะปกปิดว่าตึกนี้ไม่ได้มีการทำอะไรผิดกฎหมายแต่จากที่ผมดูสภาพศพจากภาพก็พบความผิดปกติ ตรงเป้ากางเกงมีร่องรอยของการถูกกระชากจนขาด และหากกระโดดจากตึกก็คงจะไม่อยู่ในท่านี้
พอสืบไป
อีกทั้ง
ไปมา
ยังไม่มีเลือด
ข่าว
คุณเบิร์ตจึงสันนิษฐานด้วยตัวเองว่า
มีข้อมูล
การเสียชีวิตของน้องใบหม่อนนั้นน่าจะถูกทำร้าย
ให้ ตำรวจท่านหนึ่งไปแล้ว
อาจจะตายแล้วด้วยแล้วก็จับ
ว่ามันมี
ร่างเนี่ยโยนลงมาจากตึกฮะชิน
เกี่ยว
อันนี้คุณเบิร์ตเนี่ยสันนิษฐานเอานะฮะ
ครับ อืม
ด้วยตัวเราเอง
ส่วนข้อมูลที่มีคนส่งมาให้นั้นนะครับ
อยู่เรื่อยๆเรามองว่า
เขาบอกว่าเนี่ยพบว่ามีเงินเทรดหุ้นที่หายไป สิบแปด ล้านบาท
ได้สูงเพราะว่า
และคาดว่าผู้ตายเป็นหนึ่งในสอง
ด้วย
ที่เกี่ยวโยงกับเงินก้อนนี้
ก็เลย
ส่วนอีกคนหนึ่งคือเพื่อน
ข้อมูลพอ
ทั้งคู่ทำงานเป็นแอดมินอยู่ในตึกที่เกิดเหตุนะฮะ
ที่อยู่ใน
และจากข้อมูลที่ได้รับ
เลย
มีการโยกเงินในลักษณะบัญชีม้าหลายทอด
ไปละ
ซึ่งคุณเบิร์ตบอกว่าผมมีรายชื่อบัญชีม้าทั้งหมดและส่งให้ตำรวจไปแล้วนะครับ
เนี่ยเกี่ยวกับ เราก็เลย
แต่เมื่อตรวจสอบแล้วเป็นเรื่องระหว่างประเทศจึง
อันนี้มา
ยังไม่สามารถทำอะไรได้มาก
เรามองว่า
ส่วนตึกที่เกิดเหตุมีข้อมูลบอกว่าเจ้าของตึกนั้นเป็นศุลกากรของกัมพูชา
ว่า
ที่ปล่อยให้เช่านะฮะ
เรื่องของการ
มีอาคารมีห้องให้เช่าเนี่ยหลายห้อง
ก็เลยไปไล่ประสาน
ห้องที่ผู้ตายเนี่ยทำงานเนี่ยเขาบอกว่าเป็นห้องเทรดหุ้นชิน
อืม
นะฮะ
ที่อยู่ในตึก
คือห้องเทรดหุ้นที่ว่าเนี่ย
หมดเลยนะครับ
เข้าใจว่าเป็นของพวกไอ้แก๊งสแกมเมอร์แหละ
ใช่
ที่ไปหลอกชวนคนเทรดหุ้น
แล้วก็เอาเงินเข้ามา
เออ
ข้อมูลของน้องเนี่ยเกี่ยว
ไม่โอนกลับคืนไปให้
ประมาณนั้นแหละ
ครับ
เดี๋ยวลองฟังคุณเบิร์ตที่เป็นตัวแทนศูนย์ประสานงานหน่อยฮะ
ล้านมีเงินปล่อยข่าวว่าน้องเอาเมายาและโดดลงมาเองซึ่งเราเห็นสภาพศพน้องแล้วเนี่ยเรามองแล้วว่ามันไม่ใช่เพราะว่ากางเกงตรงเป้าเนี่ยมันมีการกระชากแล้วมันมีการขาดพอสืบไปสืบมาสืบไปสืบมาก็มีทางข่าว ที่อยู่ในตึกนี้ผมมีข้อมูลหมดเลยนะครับแล้วก็ผมส่งให้ นายตำรวจท่านหนึ่งไปละ เงิน เทรดหุ้นที่หายไปสิบแปดล้านมีเงินสิบแปดล้านที่หายไปแล้วก็น้องสองคนเนี่ยสองคนเนี่ยหนึ่งในสองคนเนี่ยมีการเกี่ยวโยงเพราะว่าน้องเป็นแอดมินอยู่ที่บริษัทนี้มันมีเงิน การโยกเงินออกจากนายกอไก่ไปหานายโต้งแล้วไปเข้าบัญชีในในตอเต่าเงี้ยไปเข้าบัญชีบัญชีหนึ่งซึ่งบัญชีเนี่ยเป็นบัญชีม้าแล้วผมก็มีข้อมูลของชื่อนามสกุลเจ้าของบัญชีม้าทั้งหมดมีหมดเลยตอนนี้เราส่งให้ตำรวจดำเนินการลองลองลองเช็คดูแต่ท่านก็บอกว่ามันเป็นเกี่ยวกับเรื่อง ข้อมูลระหว่างประเทศเนาะมันบอกครับถ้าเกิดว่าญาติเขาเนี่ยที่จะจงใจที่จะชันสูตรหาความจริงให้ลูกเขาเองเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องใหญ่เราก็เลยสันนิษฐานด้วยตัวเราเองว่าเพราะว่าเราเราตาม
อันนี้เป็นข้อสังเกตนะฮะแล้วก็บวกกับ
ครับ
เคสลักษณะเนี้ยมา
ข้อมูลที่เขาได้รับมา
เรื่อยๆ เรามองว่า
อืม
แต่ว่าเรื่องเอ่อ
ร่างกายกัน
ข้อเท็จจริงเนี่ยตอนนี้ทางกัมพูชาเขาบอกว่ายังไม่สรุปสาเหตุการตาย
ได้
ครับ
ของน้องใบหม่อนนะฮะ
อืม
เอ่อ
นี่ครับแล้วก็
นี่นะฮะ
ไปไล่ประสาน
คือไม่รู้ว่าเนี่ย
สืบไป
พลัดตกลงมาเอง
ครับ
หรือมีคนทำให้ตกมาถ้ามีคนทำให้ตกลงมา
อืม
สาเหตุเพราะอะไร
อืม
นะฮะน้องไปทำอะไรผิดหรือเปล่า
ครับ
หรือมันจะไปเกี่ยวโยงกับเรื่องเงินของแก๊งสแกมเมอร์
อืม ตึกเนี้ยทำอะไรกันแน่
ครับ
ที่ตกลงมาเนี่ย
อืมแต่มันอยู่ในฝั่งปอยเปตอ่ะ
นะครับ อืม ก็เลยตรวจสอบไม่ได้
เออ
นะฮะ ตอนนี้กัมพูชาก็บอกยังไม่มีข้อมูลด้วย
ครับ
นะฮะ ยังไม่ทราบสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัด
ครับ
อืม
นี่นะครับ